ก็สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราก็ได้สั่งพัสดุมาจากเพจเพจหนึ่งนะครับ โดยเพจเขาบอกว่าเขาจะให้ ไอโฟน เข้ามา แล้วเขาก็จะใส่ของแถมเข้ามาเราก็จะมาดูนะครับว่าของที่เราสั่งมามันจะได้ ไอโฟน จริงหรือเปล่านะครับ นี่นะครับอุปกรณ์ในการแกะกล่อง ไปดูกันเลยครับ ลุ้นกันครับทุกคน เขาบอกว่า หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า ได้ ไอโฟน นะครับ รวมค่าส่งอีก หนึ่งร้อย ก็เป็น สองร้อยเก้าสิบเก้า นะครับทุกคน ตื่นเต้นครับ โอ้ยมือสั่นไปหมดเลย มาดูว่าที่เขาบอกจะได้จริงหรือไม่จริงนะครับ เปิดมาแล้ว สองร้อยเก้าสิบเก้า เขาบอกว่าได้ ไอโฟน ฮะทุกคน กระเป๋าฮะ โอ้โห โคตร ไอโฟน เลยครับทุกคน โคตร ไอโฟน นะครับ นี่นะครับเราจะมาคลายข้อสงสัยนะครับว่าเพจที่เขาบอกว่าแจก ไอโฟน เขาแจกจริงไหม ที่เขาบอกว่าให้แชร์ กี่แชร์ ห้าแชร์ หรือว่าคอมเมนต์อย่างนั้นคอมเมนต์อย่างนี้นะฮะ โอ้โห เขาใส่ ไอโฟน ให้ดูในไลฟ์สดนะฮะ แต่สิ่งที่ได้มาก็คือกระเป๋านะฮะทุกคน <laughs> ก็น่าจะคุ้มค่ากับราคาหรือเปล่าผมก็ไม่รู้นะครับ งั้นก็ไขข้อสงสัยกันแค่นี้นะครับผม นี่นะครับทุกคนสิ่งที่เขาให้มาก็จะมีสองอย่างนะครับหนึ่งก็จะเป็นกระเป๋า เรามาดูยี่ห้อนะครับ ยี่ห้อก็คือยี่ห้อ Backpack นั่นก็ซึ่งหมายถึงแปลจากภาษาอังกฤษมาเป็นภาษาไทยก็กระเป๋านั่นเองนะฮะ <laughs> ลิ้นพันกันไปหมดเลย อันที่สองนะฮะก็คือนี่นะฮะ ยู เอส บี ไม่รู้ว่าราคากี่บาท อยู่ร้านยี่สิบหรือเปล่า <laughs> ทุย นี่นะฮะทุกคน สรุปว่าคุ้มไหมผมก็ว่า ก็ไม่ได้ถือว่าขาดทุนอะไรมากนะฮะ ก็ถือว่าได้อยู่นะฮะ